สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับธกส.ปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินให้เกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยแค่ สิบ บาทต่อเดือนนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ธกส.จึงได้จัดโครงการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทเพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นและฉุกเฉินในครอบครัวมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ต้องเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกร วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อเดือนหรือ สิบ บาทต่อเดือน ไม่ต้องใช้หลักประกัน สามารถแบ่งชำระได้ตามความเหมาะสมนะครับท่านผู้ชมครับเช่นรายเดือนงวดละ สี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด บาทรายสามเดือนงวดละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทและรายหกเดือนงวดละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับและที่สำคัญนะครับไม่ต้องส่งเงินต้นและก็ดอกเบี้ยหกเดือนแรกนะครับนับตั้งแต่วันกู้นะครับเปิดให้บริการขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปและนัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับวิธีการขอสินเชื่อนะครับท่านผู้ชมก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางช่องไลน์ บี เอ เอ ซี Family ได้นะครับหรือว่าเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็เลือกเมนูโควิด สิบเก้า ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือผ่านธกส.กรอกรายละเอียดตามเมนูที่กำหนดให้นะครับจะเริ่มทำได้ในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ หลังจากนั้นรอนัดหมายจากธนาคารทาง เอส เอ็ม เอส และเตรียมหลักฐานรอทำสัญญาดังนี้นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงหมายเลขโทรศัพท์สำเนาบัตรประชาชนนะครับกรณียังไม่เป็นลูกค้าธกส.หรือยังไม่มีบัญชีเงินฝากธกส.นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับจัดทำสัญญาเงินกู้และเอกสารที่เกี่ยวข้องตามวันเวลาและสถานที่นัดหมายก็คือจะเริ่มทำสัญญาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะครับ หลังจากทำสัญญาเสร็จธนาคารจะแจ้งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝาก ผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับและขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นขั้นตอนถอนเงินครับผ่านตู้ เอ ที เอ็ม โดยธกส. เอ-Mobile หรือบัตรเดบิตหรือบัตร เอ ที เอ็ม ท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ